เอ้ยทำไมไม่ต้องไหว้ผม
เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์เน
ผมได้ยินคำนี้ตั้งแต่พี่เขาจุดธูปแล้วเขาพูดว่า อยากกลับบ้าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หยุดแบบ ทันทีทันทีเลย
ที่นี่เกี่ยวอะไรกับคุณปราบ
เขาไม่ควรถูกจองจำอยู่แบบนี้ ที่เรานั่งถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้ ผมได้ยินอยู่คำหนึ่งของผู้ชายหัวขาด คนที่จะปล่อยพวกเขาได้คือคนที่สั่ง หรือคนที่
เรื่องลี้ลับของวัดสิงห์และคุณปราบเกี่ยวกันอย่างไร อาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 เวลา 19:59 น.ทำไมอาจารย์เนถึงเป็นแบบนี้ ห้ามพลาด
มหัศจรรย์มู
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่คำว่าอิสรภาพมันสำคัญมาก